สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้ คลิปนี้เราจะมาตามกันต่อนะครับกับสูตรหลักร้อยบนนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้1ตุลาคม2564นะครับสถิติ ก็8งวด ก็เข้ามาอีก1งวดนะครับของงวดวันที่1ตุลาคมเข้ามาอีกก็จะเป็นสถิติก็จะเป็น9งวดนะครับ งวดต่อไปเป็น16นะครับ16ตุลาคมนะครับ เข้ามาก็สถิติก็จะเป็น9งวดติดนะครับสูตรนี้ ของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้นะครับ ได้9013นะครับ9013ผลรางวัลที่ออก171นะครับ หลักร้อยตัวที่เข้ามาคือเลข1นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตามต่อนะครับสูตรนี้ สถิติก็อย่างที่บอกนะครับยังไม่ผิดแต่ว่าเป็นตัวเลข4ตัวนะครับ งวดที่แล้วสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่เลือกหลักร้อยบนก็เข้ามาเดี๋ยวจะให้ดูในคลิปนี้นะครับสูตร คู่คี่หลักร้อยบนนะครับในสูตรนี้นะครับเดี๋ยว จะให้ดูไปทั้ง2สูตรนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่า ในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตนี่เราไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรหลักร้อยบนนะครับสูตรนี้มาตามกันต่อ สถิติก็เข้ามาเป็น9งวดติด แต่งวดแรกที่ลงก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ ก็คืองวดนี้นะครับงวดแรกนะครับเป็นสูตรใหม่เพิ่งลงงวดแรกนะครับเห็นผลงานงวดที่ผ่านมา เรามาตามดูนะครับงวดนี้3ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนก็คือ เลข1นะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ2ครั้ง อันนี้ของงวด16กันยายนนะครับคำนวณจาก16กันยายน หาผล1ตุลาคมนะครับ แต่งวดนี้ หลักหน่วยบนคือเลข1นะครับ171นะครับแล้วก็ หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2ก็คือ361นะครับอันนี้ของงวดก่อนนะครับ แต่ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งนี้แต่นี้ของงวดก่อนนะครับ ก็จะเป็นนะครับ1บวก1บวก1ก็ได้3ตัวแรกก็เพิ่มไปนะครับ บวก1นะครับตัวแรก แล้วก็บวก1นะครับได้5ตัวที่3ให้บวก2นะครับก็จะได้เลข7นะครับ บวก1นะครับตัวแรกบวก1แล้วก็บวก2นะครับ ก็จะได้3 4 5 7นะครับ3 4 5 7ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามา ของงวดนี้นะครับเรามาตามต่อ ทีนี้เรามาดูสูตรคู่คี่นะครับ ประกอบไปนะครับใครจะเอาตามก็ได้ไม่เอาตามก็ได้นะครับสูตรคู่คี่ก็ 50 50 นะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับไม่ว่าสูตรไหนก็ดูประกอบการพิจารณาไปนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรคู่คี่หลักร้อยบนของงวดที่แล้วที่เราลงไว้เหมือนกันนะครับ สูตรนี้ เข้ามา2งวดแรกแล้วก็ผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามายังไม่ผิด1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9นะครับของงวดที่ผ่านมา คำนวณไว้ได้เลข5นะครับเป็นเลขที่ผลรางวัลที่ออก171นะครับ171หลักร้อยคือเลข1นะครับเป็นเลขที่นะครับ เข้ามา ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้2ตำแหน่งบวกกันก็สั้นๆง่ายๆนะครับ หลัก10ล่างบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ10ล่างก็คือเลข8นะครับงวดนี้ แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1ก็คือเลข2บวกกันแล้วได้เลข0นะครับ ได้เลขคู่นะครับเป็นเลข0นะครับได้เลขคู่จะมาหรือไม่นะครับ หรืออาจจะผิดนะครับท่านผู้ชมก็ ต้องวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าเรามาเลือกนะครับเลือกตามสูตรคู่คี่นะครับเลือกตามสูตรคู่คี่ ก็จะมี เลข4ตัวเดียวนะครับในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้ก็จะมีเลข4ตัวเดียวที่เป็นเลขคู่ นอกนั้นก็จะเป็นเลขคี่นะครับ3 5 7นะครับ แต่เดี๋ยวผมมีอีก1สูตรนะครับหลักร้อยบนนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ มันก็จะมีตัวชนอยู่ในนี้นะครับแต่ จะ มาแบบไหนนะครับ สูตรคู่คี่นี้ก็ 50 50 นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรนี้หรืออาจจะมาเป็นเลขคี่นะครับ ถ้าเลขคี่เราจะเลือกตัวไหนนะครับ ถ้าเลขคู่ ในสูตรนี้ก็มี ตัวเดียวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรนี้ยังจะเดินต่อหรือไม่นะครับหลักร้อยบน4ตัวนะครับ4ตัว สูตรคู่คี่ก็ยังถือว่าเดินดีแต่ก็มีผิดมีถูกได้ครับ อาจจะผิดก็ได้หรืออาจจะเข้าก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจการตัดสินใจของแต่ละท่านนะครับดูประกอบนะครับ สูตรคู่คี่ก็ดูประกอบไป ถ้ามันตรงเลขคี่ตัวที่เราชอบก็เอาเลขคี่นะครับเราชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้น ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวังโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ